โอ้ย เฮ้ยทุกคน ผมกลับมาละ กันแบบ เออ ช่างแม่งเถอะ รกปะล่ะ รกชิบหาย ถุงเท้าค่อยถอดช่างแม่ง ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมจะทำอะไรกับไอ้ไก่นั่น ถ้าคุณไม่รู้ เดี๋ยวคุณไปดูคลิปช็อตผมได้เลย มันจะมีอยู่ 2 EP นอนไป อันนี้ก็ไก่อีกตัวนะครับ มันชื่อว่าไอโอนะครับ นี่ไอโอ กูลืมไปน้ำติดคอนะครับ เมื่อวานนะครับ มันเพิ่งไปแดกน้ำมานะครับ แล้วน้ำยังคาปากมันอยู่ครับ ต้องเอาน้ำออกคอมันก่อนนะครับ เราว่าเราตัดไปตอนที่ไอ้ห่านี่มันอ้วกเสร็จกันนะครับ เสร็จแล้วครับ มา ไอโอมันอ้วกเสร็จแล้วนะ มึงจะอ้วกอีกเหรอไอ้ห่า มึงหยุดอ้วกได้แล้วไอ้สัตว์ กูขี้เกียจพามึงบีบวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอานอนด้วย อ่ะ คุณดูเงี้ย คุณน่าจะรู้สาเหตุแล้วทำไมบ้านผมถึงมียุง มีแมลงวัน มีแมลงสาบเยอะนะครับ ก็ห้องกูมันรกเนาะ รกใช่ไหม อันนี้กูพาคนดูดูบ้านกูหรือเปล่าครับ อันนี้ก็สมุดการเรียนผมเหรอ เออ ชื่อผมก็คุณจะอ่านไม่อ่านแล้วแต่คุณครับ นี่กูเซ็นเซอร์ไว้นะจะดีเนาะ อันนี้กูมาดูแล้วครับ เก็บขยะกัน อันนี้กูพาคนดูมาดูทั่วบ้านหรือไงครับ กูอยากจะรู้จริงๆ กดซับครับ เพื่อทำให้คุณนั้นได้ไก่